หลังนี้เป็น Pool Villa เนาะที่ลูกค้าต้องการเป็นลักษณะแบบแนว luxury หน่อย หน้างานเนี่ยมีเริ่มทำไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ทีนี้แบบของตัว Pool Villa หลังนี้ เราก็มีการออกแบบใหม่ห้องก็จะมีธีมหลายอย่าง
แบบมา มัน
ตามผู้ใช้งานจริงนะครับ
ธีมไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วทีม ST Bert Property นะคะ
ใช่แล้วครับ
นินจาค่ะ
ครับพี่เบิร์ดเอง
ค่ะพวกเราอยู่ในรายการ ST Design เป็นรายการที่จะพูดคุยถึงแบบบ้านเนาะซึ่งจะเริ่มจากแบบ 3D ที่เราได้ทำการออกแบบไป
ล่าสุดเราทำที่ Hua-Hin
อ่า
แต่ว่าเป็นหลังที่ 2 แล้ว
อ่า
นะครับ หลังนี้เป็น Pool Villa เนาะที่ลูกค้าต้องการเป็นลักษณะแบบแนว luxury หน่อย
อ่า
นะครับ ทีนี้ลูกค้าเลยอยากได้แนว Modern Classic
อืม
เพราะฉะนั้น Pool Villa ที่เป็น Modern Classic มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
อ่า
นี่คืองานออกแบบที่เราได้ออกแบบมา
ใช่
เรียกว่าเกือบจะ 100% แล้วนะครับ ยังเหลือมีปรับอีกนิดนึง
อืมค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูชี้จุดเลยไหมคะว่าในบ้านแต่ละมุมเราออกแบบในลักษณะไหนกันบ้าง
ได้เลย โอเค
เริ่มจากตรงนี้เลยโซนหน้าบ้าน
ใช่แล้วครับ ก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหลังที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้เรามา
อ่า
modify ใหม่ เพราะฉะนั้นด้วยตัวแบบเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นหลังที่กำลังก่อสร้างอยู่ เราเลยมีการปรับแบบใหม่ของตัวบ้านที่ลูกค้าซื้อไว้ในช่วงระหว่างก่อสร้าง
อืม ค่ะ อ่า
นะครับ มีการปรับแบบไปในตัวเลยนะครับก็คือไม่เอาของเก่าแล้วก็เอาของใหม่เข้ามาใส่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหน้างานเนี่ยมีเริ่มทำไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ทีนี้แบบของตัว Pool Villa หลังนี้ เราก็มีการออกแบบใหม่นะครับ โดยการเดี๋ยวปีนปรับโครงสร้างจากหน้าบ้านสไตล์เดิมที่เป็นเดินเข้าไปมีทางเข้า เราจะเพิ่มผนัง
ค่ะ อ่า
กั้นใหม่คันหนึ่งให้มันดูมีมิติมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
อยากรู้จังเลยว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าพื้นที่หน้างานจริงมันเป็นยังไงเนาะ
แล้วแบบเราออกมาเป็นแบบไหน
อ่าได้ค่ะมาถึงตรงนี้ก่อนที่จะเข้าบ้านข้างหลังมันจะขึ้นไปยังไงอะพี่
นะ ครับ ใช่ก็ของเดิมเป็นบันได
ไป บันไดดาดฟ้า
นะครับ เดินขึ้นอยู่ด้านหลังของตัวบ้าน อันนี้เราก็ออกแบบใหม่เป็นลักษณะของบันไดวน
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ด้วยแบบที่เราทำขึ้นมาก็คือห้องข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสก็คือเป็นห้องเปล่าๆโล่งๆแล้วก็คือใส่เป็นห้องกระจกตีกระจกใหม่นะครับทำเป็นหน้าต่างบานโค้งหน้าต่างประตูบานโค้ง
อืม ค่ะ
ให้เหมือนกับลักษณะเดียวกับหน้าต่างแล้วก็เป็นบันไดวนขึ้นไป
อ่า อืมน่าสนใจก็คืออันนี้จะมาถึงเป็นโซน
นะครับ ครับ
ฝั่งนี้เนอะมันจะเป็น
ก็คือโถงรับแขกนี่คือตัวบ้านเดิมเนาะก็คือเป็นโถงที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร
โถงรับแขก ค่ะ อ่า
นะครับด้วยตัวบ้านแต่เรามีการปรับผนังปรับรูปแบบให้เข้ากับแบบของเราแล้วนะครับด้วยงานออกแบบของเราตัวนี้ก็คือจะเป็นอย่างที่เคยแจ้งปีกี้ที่เราแจ้งกันว่ามันจะเป็นลักษณะของขาวดำนะครับเดี๋ยวมีใส่ลายคิ้วอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แบบ
ค่ะ อ่า ให้มันดูหรูหรามากขึ้น
ใช่แล้วแบบกระเบื้องก็จะมีการเล่นขอบของกระเบื้องให้เข้ากับโต๊ะกินข้าวเพราะฉะนั้นเหมือนกับบางทีเราก็ต้อง
ค่ะ
fitting กับโต๊ะกินข้าวก่อนว่าระยะเท่าไหร่เพื่อเราจะตีขอบกระเบื้องนะครับเพราะฉะนั้นงานออกแบบก็จะรวมถึงงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งเราออกแบบเป็นแบบไหนเราโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ
อ่า ค่ะ จริงๆถัดจากห้องรับแขกก็คือโซนครัว อันนี้โซนครัวก็เหมือนเดิมออกแบบในลักษณะของคลาสสิก
ครับ ครับ
Modern ซึ่งมีสีขาวดำเป็นหลัก
ถูกต้องเห็นได้จากลายกระเบื้องเราก็เริ่มมีขาวดำบ้างแล้วนะครับทีนี้ก็คือจะมีการเจาะช่องผนังแบบใหม่ตามงานออกแบบของเรา
ใช่ ค่ะ อืม
นะครับก็คือจะทำในลักษณะที่เป็นเหมือนกับมีเป็นเคาน์เตอร์เปิดได้
อื
เพื่อไว้สำหรับมีลักษณะเหมือนเป็นบาร์เคาน์เตอร์ได้ในขณะเดียวกันถ้าเราทำครัวหนักเราก็สามารถจะปิดเคาน์เตอร์ได้
ม ค่ะ อืม
เป็นครัวปิดได้เหมือนกันก็คือเป็นลักษณะที่เป็นครัวปิดที่มีเคาน์เตอร์สามารถใช้สอยได้อย่างเต็มที่จากพื้นที่ใช้สอยที่มีอยู่อย่างจำกัดของบ้านหลังนี้
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูโซนห้องนอนของลูกค้ากันดีกว่าว่าแต่ละห้องเนี่ยมีการออกแบบยังไงบ้างเพราะว่าที่ดูแบบมา
แต่ละห้องก็จะมีธีมหลายอย่าง
มัน
ตามผู้ใช้งานจริงนะครับ
ธีมไม่เหมือนกัน
ถูกต้องอันนี้คือห้องนอนของเจ้าของบ้านเป็น master bedroom นะครับ
ค่ะ อันนี้ลูกค้าเขา request มาในธีมไหนคะพี่
ก็ด้วยความเป็น Modern อยู่แล้วนะครับห้องนอนห้องนี้เราทำในลักษณะที่เป็นเหมือนกับเรียกว่ามีมงกุฎมีม่านเป็นธีมเจ้าหญิง
อืม อ่าน่าสนใจ
ลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นแบบเราเลยออกแบบมาให้ดูมีความเป็นเหมือนแบบหรูหราเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ อ๋อที่นี่ห้องน้ำอย่างห้องน้ำในห้องนอนสองห้องก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องตามการใช้งานของผู้ใช้จริง
ค่ะ อืม
ด้วยความที่อันนี้เป็นห้องของทางเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านคืออยากได้ความเป็นเหมือนเจ้าหญิงมีม่านปิดเตียงหรืออะไรแล้วแต่แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มีโต๊ะทำงานมีห้องน้ำที่เป็นสไตล์แบบที่เขาชอบนะครับแล้วก็
ค่ะ อื ม ค่ะ
Design ในความเป็นหรูหราอีกทีหนึ่ง
อ่า ทีนี้เราไปดูอีกห้องหนึ่งที่บอกว่ามันธีมไม่เหมือนกันกันดีกว่าว่ามันจะมี
ใช่
Design อะไรแบบไหนยังไงบ้าง
อันนี้ห้องนอนที่สอง
อ่า
เป็นผู้สูงอายุอยู่
อ่า
นะครับด้วยสไตล์นี้คือเราจะออกแบบมาในลักษณะของมีความเป็นขาวไม้นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่ก็คือติดความ Modern ของตัวบ้านอยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันดูแตกต่างเกินไป
อืม อื ม ค่ะ
แต่ก็สไตล์แบบที่ผู้สูงวัยชอบนะครับก็จะดู
ก็เรียกว่าเป็นการคุมธีมแหละให้เป็น Modern Classic เนอะแต่ว่าก็ยังมีความละมุนด้วยธีมขาวไม้เข้ามาแทรก
ใช่ ถูกต้อง ใช่ก็คือแนวธรรมชาติแนวดูผ่อนคลายสไตล์ผู้สูงอายุชอบนะครั่บก็เลยมีความ
ใช
mix กันนิดหน่อย
ค่ะ อันนี้
ห้องนอนสุดท้าย
เป็นห้องนอนเสริมพร้อมกับเป็นห้องทำงานไปด้วย
ใช่แล้ว ทำงานด้วยก็คือห้องนี้ออกแบบมาด้วยความที่ลูกค้าทำงานออนไลน์ด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นการมีงานต้องออกกล้องมีอะไรเพราะฉะนั้นเราจะจัดโซนห้องนี้เป็นโซนหนึ่งที่มีสำหรับไว้สำหรับเป็นโต๊ะทำงานสำหรับ
อ่าค่ะ
ถ่ายไลฟ์ได้
อ่า
นะครับแล้วก็บางทีลูกค้าก็มีพาลูกทีมทำงานมานอนพักห้องนอนนี้ก็เลยกลายเป็นห้องนอนที่เรา Design ให้มีลักษณะของเตียง2ชั้น
อื
ขึ้นมาเพื่อรองรับกับทีมงานของทางลูกค้าเอง
ม ค่ะ อันนี้นะคะก็พาทัวร์ คร่าวๆเนาะเพื่อที่จะให้เห็นแบบแล้วก็เห็นสถานที่จริงเทียบกันว่าโอเคแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะในแต่ละห้อง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการพาทัวร์คร่าวๆเนาะเพื่อเทียบกับแบบว่าแบบนี้จะออกมาในลักษณะยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องใช่แล้ว
รอบหน้านะคะเจอกับรายการ ST Design ได้อีกเราจะพาไปดูแบบบ้านในสไตล์ไหนบ้างรอติดตามกันนะคะ
ครับ ครับเรื่องไหนเกี่ยวบ้านที่คิดว่าคุณทำไม่ได้เราทำให้คุณได้ครับปรึกษาเรา ST Bert Property วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ